สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะลิงกีปา MC นะฮะ อันนี้บางคนอาจจะงงว่าทำไมเปิดคลิปมาแล้วอยู่หน้าจอเดสก์ท็อปนะฮะ <coughs> เข้าเรื่องเลยนะฮะ วันนี้ มีน้องคนหนึ่งนะฮะมาบอกผมว่า พี่ตัวพี่โดนแบนหรือไงนะฮะ ตัวพี่โดนแบนใช่ไหมอะไรเงี้ยอย่าไปดูคอมเมนต์เลย อันนี้มีปะ น่าจะอยู่เนาะ ช้าหน่อยนะฮะ ไม่รู้ปัญหาอะไร อ๋อไม่ใช่ฮะ โอเคนะไปนี่เลย น่าจะนี้แหละเฮ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ อันนี้ ดูนะฮะ น้องคนเนี้ย พี่ตัวโดนแบนเหรอครับ เห็นมีคนไปแจ้งบั๊กตัวพี่ GM บอกแล้วครับ น้องคนเนี้ยบอกผมมา ว่า ผมโดนแบนนะฮะ แล้วผม ไม่ได้ร้องไห้อันนี้ไม่ได้ร้องไห้นะมันมีน้ำมูกนะผมเป็นหวัดนะฮะ เฮ้อ ผมโดนแบน บั๊ก7วันนะฮะซึ่งจะปลดแบนวันที่5นะผมวันที่5เลย แล้วทีเนี้ย คนที่แจ้งไปผมก็คือใคร คือคนนี้ นะ คนนี้ครับ ฟูรุยะเรคุงนะฮะ นี่ฮะฟูรุยะเรคุงแจ้งแบนบั๊กผม ไม่ร้องไห้นะคือแบบหายใจไม่ออกอะน้ำมูกอะไม่มีน้ำมูกอะบรรยากาศมันเปลี่ยนไงตอนนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะฮะ คือ ผมอะรูปนี้น่าเกลียดสุดๆเลยที่พอผมทำไมถึงผมจะพูดอย่างนี้ ไปดูกันเลยคลิปหลักฐาน นะฮะ ดูเลยนะเดี๋ยวสักครู่นะ ไว้ข้างๆโอเค ดูนะฮะเมื่อกี้พันเลยนะเนี่ย ไป โอ้ติดอะไร มันขึ้นนี่ ปั๊บเนี่ยเห็นไหมผมขึ้นเนี่ย ถ้าผมโดนบั๊กโดนแบนจริงๆอ่ะเนี่ยเห็นไหมผมขึ้นตรงนี้ระยะนี้พอดีเนี่ยในคลิปตามคลิปเลยเนี่ยตามคลิปกับตามรูปภาพ ภาพที่โดนหน้าท้ายสุดคือ ภาพเนี้ย คือถ้าผมโดนแบนจริงๆอ่ะผมต้องขึ้นนี่เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมต้องขึ้นตรงนี้ เนี่ยน่าโดนถ่ายแบนมากที่สุดเลยตรงเนี้ย แต่คือนะดูหลังจากนี้นะครับคลิปผม มัน2 ที 50มันถ่ายช่วงนั้นพอดี นะดูนะเนี่ยเห็นไหมแล้วผมกำลังลง
อ้าวได้เฉย ลงดิเดี๋ยวก็โดนแบนแล้ว
เห็นไหมผมลงมาแล้วมันถ่ายไอ้คนนี้แหละ คนนี้แหละ ไอ้เสื้อม่วงเนี่ย นะฮะไปดูชื่อเลยดีกว่า
กู
มันชื่ออะไรเดี๋ยวลองมันโดนตบก่อนนะฮะคลิปนี้จำได้ว่าไอ้นี่โดนตบ
โอเคใครเป็น อ๋อสกอร์เป็ด ฮะใช่ป่าวะ <laughs> สกอร์เป็ด EX กับ ชื่อหาเลยก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ย
โอเคไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
เฮ้ย EX EX
นี่ฮะเนี่ยโดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ย
นี่ฮะ คนนี้ฮะ ชื่อนี้ ถ่ายแบบผม ถ่ายแบบผมแน่นอนฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลย เนี่ยมันยิง EX อยู่
เวล10ไม่มีจ้ะโอ้85ดาวมาจ้ะ
เห็นไหม เนี่ย ใช่เหรอวะ ดูก่อนดูชื่อมันก่อนนะ
เออ
มันไปแล้วมันไปแล้ว เนี่ยนะมันถ่ายแบนผม โอเคฮะ
ไม่ใช่เวล 10นะ นี่ไม่ใช่เวล10ธรรมดาธรรมดาแต่แค่ดาวเยอะ
น่ะล่วงแล้วโดนตบปั๊บนี่แหละ คนนี้แหละคนนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่ไหนมึง
นี่ฮะคนที่ถ่ายแบนผมคนนี้
เฮ้ยมึงออก
คนนี้ฮะ เขาถ่ายแบนผมช่วงขณะที่ผมลงเนี่ย ช่วงนั้นที่ผมลงจากตรงนี้ตรงนี้เลยขอบขอบเนี่ยตรงนี้เลย ซึ่งเป็นไปได้ว่าที่ผมจะโดนแบนเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะขึ้นมาตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย มันจะขึ้นตรงนี้มากกว่าเนี่ยผมขึ้นตรงนี้ตรงเนี้ยขอบไม้เนี่ยขึ้นมาตรงนี้ เพื่อจะลงตรงนี้ไงผมตั้งใจแค่ตรงนี้แล้วลงมานี่แต่จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจตรงนี้คือผมกะว่าโดดปุ๊บให้แถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยแล้วลงตรงนี้หรือตรงนู้นก็ได้เนี่ยตรงนู้นน่ะแต่ซึ่งกลับ มันถ่ายแบนตอนผมแบบ กำลัง เป็นนั่นเลย
มึงปิงขึ้นเมื่อกี้พันเลยนะน่ะ
กำลังไอ้นั่นเลยเห็นไหมเดี๋ยวไปดูนะ เดี๋ยวมันขึ้นบั๊กไปแล้วเมื่อกี้
โอ้ติดอะไร
เห็นไหม เนี่ยมันขึ้นบั๊กไปแล้วเนี่ยขึ้นบั๊กไปแล้ว มันหลอกใครไม่รู้นะผมก็มาขึ้นนี่มันเหมือนมันจ้องรอผมอยู่อ่ะเห็นไหม
กูขึ้นนี่ป๊าบอ้าวได้
เนี่ยผมขึ้นนี่นะผมเล็งนี่อยู่เห็นไหมเนี่ยผมหันหน้าอยู่เห็นไหมหันหน้าทางนี้อยู่เนี่ยเพื่อจะเล็งตรงนี้ นะฮะ เนี่ยเพื่อจะเล็งตรงนี้
เฉย อ้าวลงดิเดี๋ยวก็โดนแบน
เนี่ยอย่าก็โดนแบนหรอกนะผมพูดอยู่เมื่อคืนซึ่งไอ้นี่มาถ่ายแบนผมอยู่ นี่รูปออกมาอย่างนี้เลย นี่คือผมเล็งพื้นนี้อยู่เพื่อจะลงไงเพราะว่า ถ้าผมเล็งไม่ดีอ่ะผมตกไปข้างล่าง อ่ะดูใหม่
ป๊าบอ้าวได้เฉย
ปั๊บขึ้นนี่ปั๊บเนี่ยผมเล็งนี่อยู่เนี่ยผมเล็งพื้น ถ้าผมกด A มากเกินไปผมจะลงไปตรงนี้ไงลงไปแถวเนี้ย ลงไปแถวเนี้ย เนี่ยลงไปแถวเนี้ย เห็นไหม จะลงไปแถวนี้นะฮะคือเลยผมกะว่าจะเล็งให้ถูกต้องให้ลงตรงนี้แล้วพอผมกำลังลงปั๊บ
ลง
เนี่ยผมกำลังระยะเนี้ยระยะเนี้ยประมาณระยะเนี้ยระยะเนี้ยเนี่ย กำลังเล็งอยู่ระยะเนี้ยแล้วผมก็เงยหน้าปั๊บเนี่ยเห็นไหม เงยหน้าปั๊บ มันจ้องอยู่เนี่ยรูปเดียวกัน รูปเดียวกัน นะฮะ ซึ่งก็ โดนแบน มันถ่ายตอน2 นาที 50ผมก็ลงช่วงประมาณ2 นาที 49แค่1วิเอง1วินาที มันถ่ายผม นะฮะ มันถ่ายผมผมลงนี่ปั๊บ49มัน50มันถ่ายผมแล้ว คือ บอกตรงๆเลยนะคุณฟุริยะ นะฮะชื่อเฟซคุณฟุริยะผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครมาจากไหน คุณอย่าตัดสินใจการถ่ายแบนมั่วนะครับอย่างเช่นเป็นผมเป็นต้นนะฮะคุณถ่ายแบนอ่ะคุณส่งถ่ายแบนแล้วส่งแบน GM อ่ะใช่แต่คุณอ่ะถ่ายส่งแบนมั่ว มากๆจริงๆ เพราะผมอ่ะกำลังขึ้นตรงนี้แล้วผมกำลังจะลงแต่คุณกลับถ่ายเลยแล้วคุณไม่เอะใจเลยคุณถ่ายแม่งเลยแล้วส่งเลยนะไม่ได้หัวร้อนด้วยตอนนี้ผมไม่ได้หัวร้อนนะไม่หัวร้อนเลยนะฮะแต่ผมข้องใจกับไอ้ฟุริยะคุง นะหนุ่มด้วยนะ ติดหนุ่มกรุงเทพ นะฮะ แต่คุณ อะไร คืออะไร มันคือยังไง คุณถ่ายแบนผมเลยอ่ะ คุณถ่ายแบนแบบมึงถ่ายแบบ1วิอ่ะแค่1วิอ่ะถ่ายแบนแล้วอ่ะซึ่งผมเพราะผมเพิ่งขึ้นไง ผมเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
ไหน
56วิ55 54 53 52 51 เสร็จปั๊บน่ะผมลงเลย
มันจะขึ้นนี่ป๊าบอ้าวได้เฉย ลงดิ
ผมไม่อยู่หรอกเนี่ยแล้วมันก็ถ่ายผมแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวก็โดน
คุณใช้เวลาแค่1วินาทีผมลง1วินาที คุณถ่ายผมแล้วอ่ะ แล้วคือผมไม่อยู่ถาวรไงผมอยู่แค่ตรงนี้แล้วลงเพื่อเล็งว่าจะลงตรงนี้นะ แต่คุณถ่ายแล้วก็ทำการเช็คข้อมูลผมเลย ส่งแบน มันคือยังไงเนี่ย คือคุณแบบ อย่างนี้เลยเหรอ คุณอย่างนี้เลยเหรอ มันใช่เหรอ คุณฟุริยะ แล้วชื่อในเกมคุณน่ะตอนนี้ทุกคนรู้แล้วนะ รู้กันทั้ง channel ผมแล้ว ว่าคุณชื่ออะไร แต่ผมไม่ให้ใครไปด่าคุณแน่นอน แต่ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากคุยกับคุณมากเลยอยากวิดีโอคอลกับคุณเลยอะ จริงๆอยากวิดีโอคอลทางเฟซอะจริงๆแต่ซึ่ง ผมอะไม่มีกล้อง แต่เป็นกล้องโทรศัพท์ คุณเล่นโทรศัพท์ได้ แต่โทรศัพท์ผมอะ สัญญาณผมมันกาก จริงๆเวลาคุยวิดีโอคอลใครเวลาวิดีโอคอลกับแฟนเงี้ย สัญญาณ2 ขีดเองอะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะ แต่คุณน่ะ ไม่น่าส่งแบนมั่วเลย เพราะแค่ใช้เวลาแค่1 วินาที แค่1 วินาทีเอง เนี่ยมันถ่ายแบนตอน2 นาที 37นี่ตอนที่พอแต่ที่ถ่ายที่ผมตอน2 นาที 50ห่างกันแค่1 นาทีกับ2 นาทีเองเนี่ยผมลงตรงนี้ประมาณ48แล้ว มันถ่ายตอนที่ผมตอนอยู่ข้างบนตอน50ตอน50อะผมเล็งอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเพิ่งจะลง แล้วมันก็ถ่ายแบนเลย ดูดิแล้วคุณดูรูปอื่นนะมันถ่ายรูปอื่นด้วย นี่รูปคนเนี่ยเช่นคนนี้ บุญหลงนี่รู้สึกว่าเคยเจอกันเซเว่นดีเค นะฮะเราไปดูเลยเนี่ยรูปเนี้ยอันเนี้ยไม่ว่าอย่างเงี้ยนั่นโดนแบนสุดๆเลยเพราะว่า มันเป็นบ้านตรงนู้นอ่ะนานแล้วมันต้องเดินไงเดินไปว่าตรงนู้นเพื่ออ้อมโลกไปอยู่ตรงนู้น นะ เห็นไหม แล้วก็อีกคนหนึ่งนี่คนนี้ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยน่าโดนจริงๆอันเนี้ยน่าโดนจริงๆถ้าเป็นผมผมก็ถ่าย นะฮะ เนี่ยถ้าเป็นผมผมก็ถ่ายเนี่ยเห็นไหมเวล102ด้วย แล้วก็รูปนี้เนี่ยอันเนี้ยน่าโดนถ่ายจริงๆน่าโดนแบนสุดๆนะฮะรูปสวยมาก นะฮะ แล้วนี่ก็มาเข้าออกห้อง นะครับผม ไม่เท่าไหร่หรอกฮะ แค่นั้นเอง โอเค เนี่ยมาเข้าออกห้องมอมหมูด้วย พอมาด่านนี้ ผมมาสังเกตเฮ้ย มันแบนอะไรวะแบนโปเหรอ ผมเพิ่งมาดูอ๋อ P3 มีคนมาตรงนี้อยู่ในกำแพง และนี่คือบอส ซึ่งมันล่อบอสมาตีมัน ตรงนี้ ตรงนี้ นะฮะ อยากพูดตรงๆเลยว่าคุณน่ะส่งแบนได้มั่วมาก จริงๆส่งแบนได้มั่วมากเลยนะฮะ ดูดิ คือเขาช่วยคุณให้คุณยิงบอสแต่คุณกลับแบนคนที่คุณแบนคนที่ช่วยคุณเพื่อผ่านด่าน P3 เห็นไหม เขาช่วยคุณแท้ๆแต่คุณไปแบนเขา คุณโคตรโคตรโคตรจะมีน้ำใจเลยอ่ะ คุณแบบ อะไรเนี่ย อะไรของคุณฟุริยะ ชื่อการ์ตูนด้วย ชื่อจริงๆคือ วัสนุพงษ์ชัยมงนะฮะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะช่างแม่งเถอะ <laughs> โอเคฮะ คือ ไม่น่าโดนแบนอะไอคนเนี้ยไม่น่าโดนแบนหรอกเพราะว่าใครบังนะมันจะไม่มีใครไทยแบนเลยนอกจากคนนี้ นะฮะ เหมือนแบบ เหมือนเขาเกลียดอะ เกลียดพวกโปรพวกบั๊กอะ มันเหมือนเกลียดเข้าไส้อะดูดิเห็นไหมถ่ายแบนแต่ละอันแต่นี่บั๊กเข้าห้องเนี่ยรูปพวกนี้ที่เขาถ่ายอะสวยทุกรูปเลยว่ารูปพวกนี้น่าโดนแบนทุกรูปจริงๆนี่บั๊กเขาออกเข้าห้อง เห็นไหมอันเนี้ยจริงๆเนี่ยรูปเนี้ยสวยทุกรูปเลยเนี่ยน่าโดนแบนจริงๆนะฮะ นะครับผม แล้วก็ไม่มีแล้วฮะแต่คุณน่ะ ไม่น่าถ่ายแบน พวกนี้เลยนะฮะ เนี่ย อันเนี้ยเป็นต้นไม่น่าอันเนี้ย ซึ่งไม่น่าโดนแบนได้เพราะเขาบักช่วยคุณแล้วคุณกลับไปแบนเขา คุณทำคุณแบบเหมือนคุณเกลียดคนที่บักอ่ะเหมือนคนเกลียดคนที่เทพกว่าคุณน่ะ เหมือนคุณคิดประมาณนั้นน่ะ มึงเทพกว่ากูเหรอแบนแม่งเลยสัตว์น่ะมึงทำบั๊กอ่ะมึงเจอกูเรียบร้อยเดินแบนเลยอย่างเช่นเป็นผม ดูดิ ดู ห่างกันแค่ 1-2 วิ ห่างกันแค่เสี้ยววินาที แค่เล็งพื้นลงมา เท่านั้น
ป๊าบอ้าวได้เฉย
เนี่ย เห็นไหม เนี่ย2 ที 50 2 ที 50ผมเล็งพื้นอยู่เห็นไหม เล็งพื้นอยู่ อ่ะ เดี๋ยวถือนิวเคลียร์เล็งพื้นอยู่ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยสองคนเนี้ย กำลังชนกันเลยกำลังชนกันเนี่ยเห็นไหมกำลังชนกันเลยมันกดถ่ายภาพแชะ แชะเรียบร้อย แล้วผมก็ลง
อ้าวลงดิ
ปั๊บ
เดี๋ยวก็
49มันหันหน้าหลบ เหมือนทำเป็นเนียนนะว่า เฮ้ยกูเฉยๆว่าเฮ้ยนี่ก็คงจะไปเฉยๆมั้งเดี๋ยวกูอย่างงี้ปั๊บอ้าว แบนแม่งเลยส่งแบนแม่งเลยเฮ้ยเคกูล้มให้ปืนกูเหรอเดี๋ยวมาดูนะฮะมันเหมือนอารมณ์ประมาณนั้นอะ
โดนแบนแล้วกูอะ <laughs> น่าเบื่อดี
โอเคฮะเดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปเรื่อยๆโอเคฮะ
มันจะนานเอาเดี๋ยวผมแคสทีนี่นานมากเลย
เดี๋ยวดูนะฮะนี่
ผมอะไรไม่แลกครับ
โอเคฮะ
<laughs> ไม่แลกครับ
เราสกอร์เป็น EX นะฮะ เราตรงเมื่อกี้แต่คือผมไม่อยากแลกหรอกเพราะเขาก็
ผมไม่แลกครับ EX อะ
EX ไง
เอกเทพนะจะแลก
EX ก็ดีอยู่แล้วอ่ะนี่เห็นไหมนะขอพิมพ์มาหาผมเนี่ยเห็นไหม
5 ดาวเพื่ออะไร โดน
เนี่ยเห็นไหมพิมพ์มาหาผม เอาเวล10มาเล่นบ้างมาแตะที สมควรให้เล่นมากเนาะ เอาเวรกรรม นะฮะ สมควรให้เล่นมากเลยอ่ะดูดิ ท่านกับผมได้ลงคออ่ะดูดิเอาปืนเวล10มาเนี่ยเห็นไหม เอาปืนเวล10มาแตะที แต่คุณเฮ้ยไอ้นี่เฮ้ยอย่าถ่ายไปคนนี้นะมันกระโดดเฉยๆนะ <laughs> โหตรงจังหวะเป๊ะเลย นะฮะ แต่คุณถ่ายผมแบนกันแล้วอ่ะ ผมต้องพิจารณากับคุณไหมเนี่ยไม่อยากเคลียร์กับคุณหรอกไม่อยากเคลียร์กับคุณด้วย ปวดหัว นะแล้วถ้าวันไหนคุณน่ะเป็นแบบนี้แบบผมบ้างล่ะแล้วถ้าผมถ่ายคุณบ้างล่ะ คุณจะคิดยังไงครับฟุริยะคุง ฮะ ฟุริยะคุงกูไม่เรียกเลตัดเลออกเลยกูเรียกฟุริยะคุง แม่งชื่อได้ง่ายดี ถ้าวันไหนคุณมาตรงนี้แล้วขึ้นติดเนี่ยแล้วถ้าผมอยู่ตำแหน่งเดียวกับคุณอ่ะแล้วผมถ่ายแบนคุณน่ะ คิดเอาเลยครับ คุณน่ะอย่าส่งแบนมั่วขอร้องผมแค่ขึ้นตรงนี้แล้วผมจะลงผมไม่ได้ขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ใช่ นะ คิดพิจารณาด้วยนะครับ อย่าคิดอะไรแบบนั้นอย่าคิดตื้นๆนะฮะ คือคุณน่ะ เสร็จปั๊บไอ้นี่ขึ้นกูขึ้นเนี่ยผมขึ้นตรงนี้ปั๊บเฮ้ยกูเห็นมึงขึ้นตรงนี้ไอ้สัตว์มึงดังด้วยนี่หว่าอ้าวกูถ่ายแบนเลย คิดงี้เลยเหรอ โอ้โหถ้าคุณคิดงี้นะอย่าเล่นเลยดีกว่า นะ คุณส่งแบนได้มั่วมากจริงๆ อยากคุยกับคุณมากเลยอยากคุยมากเลย แต่ไอเราอ่ะไม่มีเฟซผมมีเฟซหลักอยู่ไงอยากคุยกับคุณมากเลย แต่ซึ่งมันแบบ ยากอ่ะยากจริงๆนะฮะ ยากมาก นะฮะ โอเค แล้วก็อย่าไปว่าเขานะครับผมก็ฝากแค่นี้แหละ นะฮะว่าโดนแบนอย่างนี้นะฮะโดนแบนถ้าเอาเหตุผลไหมถ้ามาถึงผมเลยครับคลิปนี้ ต้องการความยุติธรรมของเกมนะฮะ ของด่านนี้เลยกับคุณฟริยะเลยว่าคุณน่ะไม่น่าส่งแบนเพราะว่ารูปเนี้ยผมกำลังลงนี่ อ่ะ ผมกำลังลงอ่ะเริ่มนี้เลย อย่ามาอยู่ตรงนู้นแล้ว
เอาไปขึ้นนี่ป๊าบอ้าวได้
เห็นไหม เนี่ยผมติดนี่ใช่ไหมแล้วผมเล็งพื้นอยู่เห็นไหมตาผมอ่ะจ้องไปที่พื้นอย่างเดียว
เฉย
เนี่ยลักษณะเดียวกันเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอาไปใช้นี่ เห็นไหมดูนะดูนะ เนี่ย ลักษณะเดียวกัน นี่ไงกำลังลงกำลังลง เห็นไหมครับ กำลังลงนะฮะกำลังลง ไม่ได้ยืนอยู่เฉยๆกำลังลง
ลงดิ
นี่ลงแล้ว นะคุณกำลังหันหน้านี่สังเกตเท้ามัน ถ่ายผมแล้วผมหันไปปั๊บมันเบิร์นหน้าหนี เห็นไหม คุณถ่ายแบนผมพอคุณถ่ายเสร็จปั๊บคุณเบิร์นหน้าหนีเลย ถ้าวันไหนคุณโดนไปผมบ้างนะ ผมจะพูด แบบ แต่ขำเลยแหละ <laughs> คือแบบ ถ้าคุณมาเป็นผมอ่ะคุณจะรู้สึกเลยว่า กูโดนแค่นี้เหรอ แล้วมันมึงต้องถ่ายกูด้วยวะกูแค่ขึ้นคือเพื่อจะขึ้นตรงนี้ที่เดียวกับมึงแต่กูแค่บังเอิญติดตรงนี้เฉยๆ แล้วเพื่อกูจะลงแต่มึงถ่ายแบนกูส่งแบนงี้เลยเหรอ โอ้โหอะไรวะประมาณเนี้ยเดี๋ยวคุณจะพูดประมาณเนี้ย จะให้นอนนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ก็ผมไม่โดนถาวรนะโดน7วัน ซึ่งวันที่5เจอกัน นะฮะวันที่5ผมปลดแบน นะฮะ โอเค วันที่5เราเจอกันนะฮะเดี๋ยวผมจะแคสเกมต่อนะฮะแล้วคลิปนี้ผมอัดพอดีไงแล้วเลยแบบไอ้เหี้ยตัวแบนได้ไงวะเลยมีหลักฐานอยู่นะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ คุณฟุริยะคุง คุณก็อย่าแบนมั่วนะครับถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้วถ้าคุณยังไม่เห็นคลิปนี้ใครรู้จักเขานะฮะเอา ลิงก์คลิปเนี้ยไปส่งให้เขาดูได้เลยนะฮะผมไม่ได้ว่าเขานะ ไม่ได้ว่าเขา ผมจะบอกว่าจะเตือนเขาว่าอย่าแบนคนมั่วนะฮะ อย่าแบนคนมั่วเช่นผมเป็นต้นผมเนี่ยกำลังจะลง แต่พวกเนี้ยแบนได้เพราะว่าอะไรรูปกำลังสวยเลยเพราะว่ามันทำไมมันอยู่นู่นไง แล้วรูปที่สองมันอยู่ตรงนี้ไง เห็นไหม รูปที่สาม สี่มาเข้าห้อง อันนี้ไม่น่าโดนแบนเหมือนกันนะฮะเพราะเขาบักช่วยคุณ แต่คุณกลับแบนเขา จะเลยครับ นี่โปเนี่ย ได้ อันนี้ก็ มองลงปงลงเป้าอะไรไม่รู้ก็แล้วแต่คุณ แต่คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณจะโปนะ คุณโปเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวคุณโปเปล่า ทำไมคุณมีชื่อนี้ขึ้นด้วยอ่ะ ปกติจะไม่เห็นชื่อนะ ชื่อฝั่งแดงอ่ะ คุณโปปะเนี่ย เฮ้ยคุณโปเปล่า นี่ไงนี่ไงบาเลตนี่โปอันนี้ชัวร์แต่คุณน่าจะโปด้วยเพราะอะไร นี่ไง ปกติอ่ะเวลาเล่นน่ะชื่อเราจะเห็นแค่ชื่อฝั่งเพื่อนเรานะฮะ ชื่อเพื่อนเราไม่ก็ไม่เห็นชื่อเลยผมจำไม่ได้ละแต่คุณกลับ เห็นชื่อฝั่งนั้นได้ไง งงนะเนี่ย คุณก็โปนี่หว่า นี่คุณก็โปรเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย คุณมีชื่อฝั่งแดงได้ไงอ่ะ เนี่ย เอาแล้วครับคุณ เอาแล้วครับท่านเจอแล้วฮะเขาก็โปร เนี่ยฮะดูชื่อสิ ชื่อฝั่งแดงขึ้นได้ไง หรือว่าอาจจะเป็นโหมดเกมด่านนี้ไม่รู้ฮะผมบอกเขาโปรไว้ก่อนเลยเพราะว่าผมเล่นมาตลอดมันไม่เคยชื่อขึ้นอย่างนี้เลย นะชื่ออย่างเงี้ยขึ้นเงี้ยไม่ว่าเพราะว่าพวกเดียวกันไง แต่ถ้าชื่อเนี้ย ชื่อแดงขึ้นได้ไง โอเคฮะชัดแจ๋วฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขอตัดคลิปนิดนึงนะฮะ โอเคฮะต่อกันเลยฮะพอดีมีคนโทรศัพท์มาเลยต้องหยุดคลิปก่อนนะฮะ เอาแล้วนะคือ เขาก็โปร ดูดิ ชื่อแดงขึ้นได้ไง เนี่ย ชื่อแดงขึ้นได้ไง แล้วเขารู้ตำแหน่งด้วยนะเห็นไหม ชัดเจนฮะ ชัดเจนเขาก็โปร รู้เรื่อง นี่ รูปชื่อแดงต้องขึ้นแบบเราต้องเอาเป้าชี้ชื่อแดงถึงจะขึ้น แต่คุณกลับถ่ายแบนโปรฝั่งเขาแต่ชื่อฝั่งเขาขึ้น รู้แล้วทำไมถึง ใช่แล้วใช่แล้วโปร เพราะนี่ด่านบอมแมทด่านใหม่มาใช่ผมไปเล่นอยู่ ด่านตอนกลางคืนไงซึ่งชื่อไม่มีขึ้นก็เหมือนด่านปกติทั่วไป เราเห็นชื่อฝั่งเราเฉยๆแล้วเขาโปรเขาก็โปรเนี่ยตัวมันเนี่ยตัวมันเลยเนี่ยโปรเนี่ยโปรมองชื่อ รู้ตำแหน่งทุกคนเลยอยู่ตรงไหนเนี่ย ชัดครับชัด ชัดเลย ตัวเองก็โปรแล้วก็ไปแบนเขา แบนคนบั๊กแล้วแบนยันผม ชัดเจนฮะ GM ดูด้วย DM ดูด้วยให้เห็นคลิปผมดูด้วยมันก็โปร มันก็โปร มองชื่อ มันก็โปรนะครับ โอเคนะ ไม่มีมาละไม่มีมาละ อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ขอบอกว่าเราโปรเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับเมื่อมีคนแจ้งแล้วอะไรไม่รู้เดี๋ยว โอเคฮะ โอเคครับนะตามนี้นะ นี่ฮะ ก็สรุปว่าคือคนที่ถ่ายส่งแบนผมอ่ะ คุณก็โป นี่ไง คุณก็โปเหมือนกัน ชัดเจน คลิปเนี้ยชัดเจน คุณก็โป ใครเจอคนนี้ ใครเจอคนนี้นะ ไปถามได้เลยแล้วคลิปเนี้ยไปได้เลย นะฮะคลิปนี้ไปได้เลยส่งให้มันดู ว่าชื่อสีแดงนี้ขึ้นได้ไงเนี่ยชื่อสีแดงตรงเนี้ย เห็นไหม ส่งเขาแบนโม่ไม่พอตัวเองโปรด้วย ชัดเจนครับ ชัดเจนครับ โอเคฮะ ก็ผมก็อาจจะไม่ได้ เลิก cast เกมนะฮะผมก็จะ cast Xshot เรื่อยๆแต่ขอประกาศตอนนี้ก่อนนะฮะว่าขอยกเลิกการ cast Xshot สักระยะคือ1อาทิตย์ ผมอาจจะ live stream คืนนี้นะอาจจะ live stream เกม พวกเนี้ย เกมพวก Steam อ่ะพวกนี้แทนนะฮะ แต่ผมเล่น Dead Out ก็เล่นได้นะ Dead Out เกมผีเหมือนกันนะเกมผีอะ อยากลองเนาะเกม Dead Out เนี่ยอยากลอง หรือจะเกมอารยาล่ะ อารยาใช่ ลองสักตั้งไหมอารยา ลองไหม ร้านค้าอารยาดิ อารยานี่มันเกมมาใหม่เนาะ เขียนไงว่าอารยา A R นี่ไงอารยา369 บาทผมมี330 บาท <laughs> โอ้ยไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวไปดูนะฮะ โอเค นี่ฮะ ซื้อสดๆเลยแล้วกันเนาะ ซื้อเงินสดๆเลยตอนนี้ก็ มีอยู่ประมาณเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อนนะ เงินน่าจะเพียงพอเดี๋ยวขอดูในบัญชีก่อนครับ โอเคนะ อะไรยาวเนาะ เล่นสดๆร้อนๆเลยอย่าคืนนี้ live stream เลย115โอ้ย ผมไม่อยู่เงินในบัญชี115 บาทอะต่ำเกณฑ์อะ เราต้องไปเติมซื้ออะเติมอย่างเงินเข้าสักหน่อยละ โอเคไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวคืนนี้จัดเลย นะฮะแต่รู้สึกว่า โอเค อยู่330 บาทนะฮะ มันน่าจะเพิ่มสัก50 บาทกำลังสวยเลยอ่ะ โอเคไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมเอาเงินเข้านะเดี๋ยวไปเอาเงินเข้าอีกทีหนึ่งฮะเดี๋ยวผมซื้อเกม อารยาเลยนะฮะไม่ต้องกลัวฮะเดี๋ยวคืนนี้ live stream สดเลย เอาไหมล่ะ ถ้าเอาก็เม้นได้เลยนะเม้นคลิปนี้นี่เลยเดี๋ยวผมคลิปนี้ลงเลยนะฮะ อารยาไม่ต้องห่วง เพิ่มสิ่งที่ฉันอยากได้เข้าไป <coughs> ไม่มี เกมอารยานะฮะ อารยา ได้ข่าวว่าเกมหลอนมากเกมหลอนจริงๆ เกมหลอนมากๆเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหม นี่แค่ demo นะนี่แค่ demo 369 บาทสเปคคอมนี่ โอ้ยไหวฮะอันนี้ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวไหวนะฮะไหว โอเค นี่ฮะ เพิ่มไว้เราต้องเพิ่มไว้นะฮะโอเค ซึ่งเราก็เอาแน่ผมเอาแน่ฮะเอาแน่ฮะเดี๋ยวคืนนี้ live stream สดเลย นะฮะ ก็ขอกดติดตาม subscribe ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะอย่าผมแค่นี้ช็อตต่อนะอย่าคืนนี้เจอกันนะครับผม live stream เกมอารยานะฮะ สักประมาณ4 ทุ่มไหม เฮ้ยกลัวจะ4 ทุ่มกลัวมันจะไม่เสร็จอะดิ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวไม่ไหวก็พัก ไม่ <laughs> ต้องกลัวนะฮะ อยู่เป็นเพื่อนผมด้วยนะอย่าทิ้งผมนะครับนะฮะโอเคฮะสำหรับนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับคืนนี้4 ทุ่ม live stream สดเกมอารยาเกมผีสยองขวัญของประเทศไทยนะคนไทยทำเองนะครับผมนะ